สวัสดีทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดระยองนะครับเขามีงานเทศกาลอาหารอร่อยฮิ ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 14 เมษายนด้วยกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีร้านอะไรมั่ง อร่อยอร่อยน่ากินทั้งนั้นเลยไปดูกัน
ไม่ค่อยซื้อทางด้านของชาวระยองเป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะ
เริ่มต้นร้านแรกเลยนี่ น้องซันเอวหวานน้องซันเอวหวาน
อีเวนต์นี้ไม่คือเงียบไม่เคย
กุ้ยช่ายมหานครนะครับนี่
พักเลยจริงไหมคะแม่
โอ้โหแถวยาวเลยนะครับนี่
จริง บางร้านได้
กุ้ยช่ายมหานคร
อย่างร้านกรณียังขึ้นป้ายขอบคุณชาวระยอง
โหนี่
ขอบคุณชาวระยอง
เฮียออฟหมูย่างเมืองตรังหมดเกลี้ยงนะครับ
ขอบคุณชาวระยอง
นี่ผมมา
จริง
ตอนนี้เป็น4 โมงเย็นนะ หมดเกลี้ยงอ้าว ยังอยู่กันอีกหลายวันนะมาอุดหนุนกันได้
โอมันยากิ40 บาท
อาซัน
40
บ้านแดดเดียวปราณบุรีนี่มาจาก
5 ชิ้น
ปราณบุรีนะครับ อาซันบ้านแดดเดียว
6
นี่เป็นร้านเอกอร่อย
ลด60 บาทได้ด้วย
เอกอร่อยก็เป็นของพี่เอกนะเอกชัยศรีวิชัยนะ
นี่เห็นไหมให้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ
เป็นอาหารใต้ของใต้ทั้งนั้น
ถั่วแดงไส้ช็อกโกแลตชาเขียว
อันนี้เป็นน้ำใบเตยสำเพ็งอ้าวไม่ต้องไปถึงสำเพ็งนี่เขามาถึงนี่เลยระยอง
แล้วก็ ช็อกโกแลต นะคะ สตรอเบอรี่นมนะคะเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้พัฒนาการโรตีสายไหมอยุธยา
แป้งนุ่มมากแล้วก็ไส้แน่นมากนะคะคุณโอมันยากินะคะคุณผู้ชมขอบคุณด้วยค่ะนะคะภายในงานอร่อยจังที่นะคะ
เป็นโรตีสายไหมจากอยุธยานะครับ
ไปภาคใต้ก็จะอร่อยจังคู่
อันนี้ชื่ออุไรรัตน์อุไรรัตน์
มาระยองก็อร่อยจังที่ดังนั้นอีกอาจจะแบบคิดนิดนึงนะคะ
เป็น
แล้วก็มาทางด้านของร้านคุณนุกนะคะ Orange Juice นะคะร้านคุณนุกค่ะน้ำส้มอร่อยมากอันนี้คือถ้าใครได้ชิมเนี่ยนะคะ
น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่วเชียงใหม่ น้ำพริกหนุ่ม นี่ อันนี้บ้านปลาทูมหาชัย เป็นปลาทูมหาชัยแบบนี้
จะต้องซื้ออย่างแน่นอนนะคะเขามีโปรโมชั่นมาด้วยวันนี้เอามาเยอะไหมอ่ะ
ทูแม่กรองปลาทูแม่กรองนี่ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เหลือเท่านี้เหรอเหลือเท่านี้แล้วนะซื้อ1แถม1นะคุณผู้ชม
บ้านปลาทูมหาชัย
ขวดใหญ่แบบ1ลิตรนะคะ 1ลิตรเนี่ยแถมฟรีอีก1 ขวดเล็กนะคะจากราคา
อันนี้รัชนกหมูแผ่นทอดกรอบ หมูแผ่นทอดกรอบไร้น้ำมัน
220 บาทเหลือ175บาทชิมได้ค่ะส่งชิมได้เลยค่ะ
นี่ หมูแผ่นทอดกรอบไร้น้ำมันนะครับแบบนี้เลย
ชิมได้เลยนะคะเชิญค่ะคุณพี่อันนี้จะเป็นน้ำส้มจากร้านคุณนุกนะคะวิตามิน
อันนี้ขนมเบื้องแม่สมจิต
A ถึง Z เลยค่ะนะคะรับวิตามินแบบครบนะคะทุก5 หมู่นะคะรับวิตามินครบทุก 5หมู่เลยค่ะนะคะขวดละ40บาท4ขวดละ40 บาท6 ขวดแถมฟรี 1 ขวด 6ขวดแถมฟรี1 ขวดและลดราคาจากราคา
โอ้ขนมเบื้องใหญ่ๆนี่ ใหญ่ๆคำโตๆเลย ชิ้นใหญ่ๆขนมเบื้องแม่สมจิต อันนี้ก็โอ้โหจีรพันธ์จีรพันธ์ จีรพันธ์ไก่ย่าง ตำนานความอร่อยไก่ย่างจีรพันธ์80 ปี
280เหลือเพียงแค่200 บาทดังนั้นจากขวดละ40บาทเหลือเพียงแค่
อันนี้เป็น ปลาร้าทอดคุณจักรบุ๋มมา
28 บาท ส่วนสำหรับทางด้านของ slushy orange
ปลาร้าทอดปลดหนี้ของคุณจักรบุ๋มแต่วันนี้คุณจักรบุ๋มไม่อยู่
slushy นะคะตรงเนี้ย มันจะปั่นให้เป็นเนื้อหิมะ
มาอุดหนุนกันได้
เนื้อหิมะเขาไม่ได้ใส่แค่น้ำแข็ง
บุษยาขนมไทย
คุณผู้ชมแต่เขาเอาน้ำส้มที่อยู่จากขวดแบบนี้ค่ะใส่ลงไปในเครื่องและไอ้เครื่องตัวนี้มันจะเป็นเครื่องทำสลัดชี่ทำน้ำแข็งแล้วมันจะปั่นในตัวนะคะคุณผู้ชมดังนั้นมันไม่ได้ใส่น้ำแข็ง
ขนมต้ม นี่แบบนี้เลยบุษยาขนมไทย ชื่อร้าน My Strawberry นี่
รสชาติเนี่ยมันจะเป็น ชาติส้มรสชาติเปรี้ยวนะคะ
ก็หมุนมาข้างนี้เป็นสุวิมลหอยจ้อนะครับ
นี่ สืบต่อจาก ค่ะตัวเองนะคะเชิญได้เลยค่ะดื่มได้เลยดื่มฟรีทานฟรีค่ะเชิญค่ะ
ก็ข้าวหลาม ข้าวหลามยายไฮ
น้ำส้มวันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือ
สูตร 80 ปีหนองมน นี่มาจากหนองมน
เท่านี้จ้ะนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะซื้อ
ข้าวหลามยายไฮข้าวหลามยายไฮ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
6 ขวดแถมฟรี1ขวดแม่จ๋า
เจ้าแรกเลยนะครับนี่เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจ้าแรก
ส้มก่อนได้ดีต่อสุขภาพดีต่อผิวพรรณจ้ะนะคะ
หมดแล้วเอา
เชิญได้เลยคุณพี่ค่ะน้ำส้มค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่
โอ้โหนี่ เขาบอกคนระยอง
มณีปลาส้ม
คนระยองน่ารักเจอกันพรุ่งนี้นะครับหมดแล้ว
60 ปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างแผงละ60การันตีว่าไม่มีก้างแต่ถ้าเจอก้างติดคอปุ๊บไปไหนไปโรงพยาบาลนะคะ
อันนี้เจ๊จุกหมูทอดสามรสโอ้โหนี่ เขามากันอย่างนี้เลยนี่เจ๊จุกหมูทอดสามรส
ปลาส้มไร้ก้างแบบเมี่ยงนะคะแบบนุ่มนิ่ม60 บาทแล้วเราจะมีแบบยำแบบลาบด้วยนะคะถ้าแบบลาบนะคะก็จะทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะกรอบนะคะกรอบเลยแล้วก็มีความเปรี้ยวความเผ็ดอันนี้คือยังไงคะร้านนี้
โอ้โห อันนี้คุณนายสายไหม คุณนายสายไหม เป็นขนม
หมดไหมอ่ะ
เด็กๆขนมเด็กๆ
อ๋อโอเคพี่อีฟคิดว่าจะเขียนป้ายขอบคุณลูกค้าอีกร้านหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นทางด้านของหมี่คลุกไก่ฉีกยังไม่พร้อมขายเหรอ
กระเพาะปลาอันนี้ก็หมดแล้ว โอ้โหนี่เป็นไงหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง
ของไม่พอเหรอ ของไม่พอคุณผู้ชมขา
หมดเกลี้ยงอันนี้ก็หมดแล้ว
ร้านนี้อีกร้านหนึ่งที่ไม่พอลักกาหมี่คลุกไก่ฉีกกำลังจะขึ้นป้ายแล้วเหมือนร้านเราเลยพี่ปารณีก็บอกว่าขึ้นป้ายแล้วเหมือนกันขอบคุณชาวระยองนะคะ
นี่ก็หมดแล้ว เผือกหิมะ โอ้โห เอาให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวมาอุดหนุนกัน
รักกาไก่ฉีกค่ะนะคะมีคลุกไก่ฉีกส่วนสำหรับทางด้านของข้าวห่อใบบัวไหนขอดูหม้อนี้หน่อย
อันนี้เป็นเห็ดย่างไต้หวันอันนี้ก็โอ้โหคนเต็มร้านเลยเหมือนกันนะครับ นี่เป็นโอปันยากิ
ยังมี อยู่ข้าวห่อใบบัวนะคะคิดว่าจะไม่พอแล้ว
โอปันยากิก็เต็มร้านนะครับ
รอบดารามาไม่พอ รอบดารามาไม่พอจ๋าร้านยำเขาปิดไปแล้วค่ะร้านยำปิดไปแล้วปิดตั้งแต่4 โมงเย็นเขาขายหมดตัวเอง
นี่เป็นน้ำส้มนะครับน้ำส้ม
เขาขายหมดจริงๆขออภัยด้วยนะ
แล้วก็สเลบี้น้ำส้มโอ้โหนี่น่าทานนะนี่สเลบี้น้ำส้ม
ค่ะขออภัยด้วยค่ะ วันนี้ต้องขออภัยลูกค้าหลายๆท่านนะคะไม่ใช่ว่าเราเอามาน้อยแต่เราได้รับการสนับสนุนจากชาวระยองเป็นอย่างดีเลยและร้านค้าของเราคือร้านค้าดาราร้านคุณบูดังนั้นเนี่ย
อันนี้เป็นปลาส้มไร้ก้างปิ่นมณี ปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างนะครับ อันนี้เป็นหมี่ไก่ฉีกนะครับ ร้านระกาเอ้านี่ก็หมดแล้วนะครับกำลังเขียนป้ายกันเลย
อยู่ไปหามาเยอะๆเลยค่ะ หลายๆท่านสนับสนุนร้าน
จะเขียนป้ายว่าอะไรรอพรุ่งนี้ใช่ไหม
สองเบอร์โทรแม่
อ๋อรอเติมของยังมีกำลังไปเอาของ
เลยชาวระยองนะคะสนับสนุนพวกเรา
นี่ แล้วก็มา
คุณจะสนับสนุนแล้วสิ่งที่เรามอบให้
อันนี้ ข้าวห่อใบบัว
คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
อันนี้ การันตีเลยโคตรอร่อยผมกินหมดไปเมื่อกี้นี้
อร่อย นะคะอีต้องบอกแบบ
เอาใบบัวมา refill ได้ใช่ไหม
คุณมาซื้อ
นี่นะแบบนี้นะมาอุดหนุนกันได้นะครับแบบนี้เลยตั้งแต่วันนี้นะถึงวันที่14 เมษายนนะครับ
ซาบซึ้งมากๆในนามของตัวแทน
การันตีการันตีผมชิมแล้วหลายร้าน ปิดท้ายกันที่ร้านนี้อันนี้การันตีเลยใครต่อแถวไม่ผิดหวัง ประมาณนี้นะครับมาเที่ยวมาชิมมาชมกัน อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ